ได้รับรางวัลจากผู้แทนพระองค์โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประการ นับเป็นการการันตีถึงความสำเร็จของเกษตรกรบ้านกุดเชียงมีอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นที่หันมาปลูกข้าวแบบประณีตเพื่อนพึ่งพา ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ของการทำนาที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถลดต้นทุนในการผลิตและเพิ่มรายได้จากการทำนาได้สำเร็จ ความสำเร็จจากการทำนาแบบประณีตเพื่อนพึ่งพาถูกนำมาถ่ายทอดให้กับผู้สนใจภายในงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2559 ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยศูนย์บ่มเพาะผู้จัดการทำนาแบบประณีตเพื่อนพึ่งพาที่ผ่านการทดลองปลูกข้าวในรูปแบบนี้จนประสบความสำเร็จมาแล้ว
ต้นทุนก็ลดลงนะครับ เพราะว่าปกติเราจะจ้างคนถอนกล้าก็ลำบากหาเขาก็ลำบากนะครับ ตอนเราเป็นแผงเราไม่ได้ถอนนะครับ เวลาเกี่ยวมันก็เป็นต้นเป็นกอนะครับ หลังจากนั้นกันเวลาเรามารับประทาน มันก็มีคุณค่าทั้งอาหาร แล้วก็มีอินทรีย์ แล้วก็โรคภัยไม่ค่อยมีนะครับเราไม่ได้กินเคมีนะครับ
ขั้นตอนในการทำนาแบบประณีตเพื่อนพึ่งพาเริ่มจากการเพาะกล้าในถาดหลุมพลาสติกด้วยเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ซึ่งวิธีนี้สามารถประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ 6-8 เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับการทำนาแบบเดิมขณะที่การเตรียมแปลงนาจะใช้วิธีการไถกลบตอซังข้าวและปล่อยน้ำขังไว้ประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อย่อยสลายตอซังข้าวและเศษวัชพืชเมื่อต้นกล้าที่เพาะไว้มีอายุประมาณ 12-15 วันก็สามารถนำไปหย่อนลงในแปลงนาที่เตรียมไว้ให้เป็นแถวระยะห่างประมาณ 20 เซนติเมตรส่วนการดูแลรักษาจะใช้วิธีการแบบอินทรีย์
เราก็จะมีการสอนให้เกษตรกรหรือว่าทีมผู้จัดการทำนาแบบประณีตเนี้ยได้มีวิธีการในเรื่องของการจัดทำน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเราจะมี2สูตร สูตรน้ำแม่กับน้ำพ่อ น้ำแม่นี้เราจะใช้จากพวกใบวัชพืชที่มีอยู่ เช่นผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีอยู่ตามชุมชนอยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำพ่อ น้ำพ่อนี้ก็จะเป็นผลไม้สุก ที่เราจะมาหมักแล้วก็ทำเป็นน้ำหมักในเรื่องของการฉีดพ่นนะคะ น้ำแม่เนี่ยค่ะจะช่วยบำรุงในเรื่องของใบ และการบำรุงรากการเจริญเติบโต ส่วนน้ำพ่อเนี่ยจะเร่งเรื่องดอกและผลนะคะ เราก็จะใช้2ตัวนี้โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย
ข้อได้เปรียบของการทำนาแบบประณีตเพื่อนพึ่งพาคือสามารถประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้มากกว่าการทำนาแบบเดิม 6-8 เท่า ข้าวที่ปลูกแต่กอดี อากาศถ่ายเทสะดวก ลดการใช้ปุ๋ยและสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ทำให้เกษตรกรสามารถลดละเลิกการใช้สารเคมี ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนในการทำนาของเกษตรกรลดลง แต่ผลผลิตข้าวมีคุณภาพมากขึ้น และปริมาณสูงกว่าการปลูกข้าวแบบทั่วไป ซึ่งในปี 2559 นี้ ศูนย์บ่มเพาะการจัดการทำนาแบบประณีตเพื่อนพึ่งพา ได้เตรียมขยายทีมผู้จัดการทำนาให้ได้ 100 ทีม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ยังคงแบกรับกับต้นทุนการผลิต
อยู่
การปลูกข้าวแบบปราณีตก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งและเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการทำนาของชาวเกษตรกรนะครับ ซึ่งถ้าหากในอนาคตนั้นมีการทำนาแบบนี้ในวงกว้างมากขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอนาคตครับธงชัยมนตรีถ่ายภาพศิวะโลโหศูนย์ข่าวภาคอีสาน Nation TV รายงานครับ
ยังคงต่อเนื่องกันที่เรื่องของ